คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแก้ไขนะครับของสูตรของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 นะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดที่ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปใหม่ๆหรือสูตรใหม่ๆหรือสูตรแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยที่เราได้ลงเนี่ยท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแก้ไขสูตรนะครับแต่ว่าสูตรที่ผมลงไปให้สูตรที่แล้วเนี่ยในส่วนของเลข2ตัวบนนะครับแล้วก็ เลขของ2ตัวบนเนี่ยหรือเลขสูตร25ประตูเลขเด่นอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับแต่มันมีข้อผิดพลาดอยู่ ที่สูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยว ผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็เราไปดูกันก่อนนะครับพอดีผมลงเลขตรงนี้ผิดนะครับ เห็นไหมครับ เลข6ตัวตรงนะครับ6ตัวตรงเนี่ยจริงๆมันจะต้องเป็น ตัวนี้ครับเป็น76นะครับ767 295นะครับ4ตัวก็ตามเดิมนะครับ3ตัวเหมือนเดิมนะครับ2ตัวแล้วก็2ตัวบน2ตัวล่างนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เลขตรงนี้มันผิดไปนะครับทำให้สูตร สุดท้ายเนี่ยมันผิดไปนะครับสูตร3ตัวนะครับในการหา3ตัวเนี่ยมันผิดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พอดีมีท่าน ที่ดูคลิปของเราเนี่ยเขาทักมาบอกผมนะครับแต่ว่ามันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับ สูตร ไปดูกันนะครับสูตรแรกนะครับสูตรเด่นนะครับสูตรเด่นเนี่ย นะครับเราใช้2สูตรชนนะครับ ก็มันไม่ได้มี เลข6เนี่ยมันไม่ได้มาใช้ในส่วนของคือหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นไม่ได้มาใช้ในส่วนของสูตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแก้นะครับสูตรที่2นะครับสูตรแต้มก็เหมือนกันนะครับเนี่ยครับสูตรแต้มนะครับ แล้วก็สูตรแต้มเนี่ยเลขตรงนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับ ก็คือจริงๆผมลงเป็นเลข9นะครับ797เนี่ยมันผิดนะครับก็คือต้องเป็น767นะครับแต่ว่าเลขสูตรนะครับสูตรใช้เป็นหลักพันหลักพันแล้วก็หลักหน่วยนะครับแล้วก็หลักแสนหลักพันหลักสิบหลักสิบนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีหลักหมื่นสูตรนี้ก็จะไม่ผิดนะครับก็เลขก็จะได้ตามเดิมเลยนะครับอันนี้ก็ได้ตามเดิมเลยนะครับ สูตร25ประตูนะครับสูตร25ประตูก็ใช้หลักร้อยหลัก10แล้วก็เลขคงที่นะครับแล้วก็หลักหน่วยกับเลขคงที่อันนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ผิดนะครับผมก็จะแก้ไปนะครับ ก็แก้ให้นะครับปึ๊บนี่เลยนะครับ ก็ไม่มี สูตร25ประตูก็ไม่มีอะไรผิดนะครับก็ได้เลขตามนี้เลยนะครับตัดแต้มหรือตัดตัวเด่นเนี่ยนะครับก็ได้เลขตามที่เราหาเลยนะครับ นี่เลยนะครับเลขเด่นกับเลขรองก็จะได้ตามนี้เลยนะครับตามที่เราหาเลยนะครับ ก็มันจะมาผิดตรงนี้ครับมันจะมาผิดตรงนี้นะครับก็ที่ผิดก็คือหลักหมื่นเนี่ยนะครับหลักหมื่นตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงที่ผมชี้อยู่นี่นะครับก็หลักหมื่นมันจะต้องเป็นเลข6นะครับ เลข6นะครับก็จะเป็น7บวก หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับก็จะเป็น7บวก6บวก7บวก2บวก9บวก5แต่จริงๆสูตร3ตัวเนี่ยผมก็แจ้งท่านไปแล้วนะครับตามตัวหนังสือนี่นะครับว่านี่เลยนะครับ ปึ๊บ ท่านสามารถที่จะใช้เลขที่ท่านชอบนะครับนำมาใส่ได้เลยนะครับ ใน หลักร้อยนะครับก็สามารถใช้ได้แต่ถ้าเกิดท่านบอกว่าท่านไม่มีเลขที่ท่านชอบผมก็ทำเป็นสูตรหามาให้ท่านนะครับ ก็คือจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ปึ๊บบวกกันนะครับ7บวก6เป็น13 13บวก7ก็เป็น20นะครับ20บวก2ก็เป็น22นะครับ22บวก9ก็เป็น31และ31บวก5นะครับก็เป็น36นะครับ ได้36นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น3บวกกับ6นะครับ ก็จะได้เป็นแต้ม9นะครับ ก็จะเอานำหลักพันกับหลักร้อยนะครับก็คือหลักพันก็คือ7นะครับนี่เลยนะครับหลักพัน7นะครับหลักร้อยก็คือเลข2นั่นเองนะครับแล้วก็บวกกับเลข9นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น7บวก2เป็น9 9บวก9ก็เป็น18และ18บวก3ก็เป็น21นะครับเพราะฉะนั้นตัดหลัก10ออกไปก็เหลือ1นะครับก็จะได้เป็นแต้ม1นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมแก้นะครับเป็นแต้ม1นะครับ เป็นแต้ม1เลยนะครับ ก็แก้ตามไปส่วนปกคลิปเนี่ยผมได้ลงแก้ไว้ให้ท่านแล้วนะครับ นะฮะส่วนปกคลิปเนี่ยผมลงแก้ไว้ให้ท่านแล้ว ก็ไปดูกันได้นะครับในสูตรที่ผมลงให้เมื่อตอนเช้านี้นะครับก็ลงแก้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมันแต่ว่าในคลิปมันผิดผมก็มาแก้ให้กับทุกๆท่านอีกทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้น เลขเด่นนะครับเลขเด่น3ตัวก็จะเป็น183นะครับ150นะครับแล้วก็192นะครับแล้วก็196 132 152 156นะครับแล้วก็161นะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับ การที่ผมลงเลขผิดไปนะครับก็มาแก้ไขปรับปรุงให้กับทุกๆท่านแล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ แฟนเพจนะครับแฟน FC นะครับแล้วก็ทุกๆคนที่ได้ติดตามคลิปนะครับแล้วก็ติดตามช่องของเราเนี่ยที่ช่วยกันดูนะครับแล้วก็ช่วยกันตรวจสอบให้กับผมด้วยนะครับอย่างในคลิปที่ผ่านมาที่ผมบอกว่าช่วยกันดูด้วยบางทีเนี่ยผมอาจจะลงเลข อาจจะใส่เลขผิดไปหรือเปล่านะครับเพราะบางทีเลขมันเยอะครับตามันอาจจะลายได้นะครับก็พยายามทำให้รอบคอบที่สุดนะครับ อย่างนี้เราเห็นจุดผิดพลาดแล้วเราก็เลยรีบมาแก้ไขให้กับทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับแล้วก็กดทั้งหมดด้วยนะครับเดี๋ยวเราลงคลิปใหม่ๆหรือลงสูตรที่แก้ไขหรือว่าจะลงเลขเด็ดอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับในการหาเลขเด็ดหาสูตรเด็ดๆมาให้กับทุกท่านแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับที่ดูคลิปนะครับที่กดติดตามช่องของเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ทุกท่านจงประสบพบแต่โชคที่ดีนะครับแล้วก็ถูกหวยรวยๆเฮงๆปังๆทุกๆงวดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ